พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
การที่จะปลูกข้าวให้ดีมีคุณภาพ มันก็ต้องอาศัยหลายปัจจัยอยู่ไม่น้อยครับ อย่างลุงพยับเองก็ทำนามากว่า ยี่สิบ ปี ได้ดีบ้าง ไม่ได้ดีบ้าง จนได้มาเจอกับช้างสยาม ผลผลิตดีถูกใจ ข้าวออกรวงเหลืองสวยใกล้พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วล่ะครับ
พยับโคมณีบ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับห้า หมู่ห้า ตำบลหนองกระเจ้า อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์
กี่ไร่ครับ
ของผมเองสามสิบ
ทำสามสิบไร่เลยเหรอครับ
ครับ
ตรงนี้คือที่ใช้ใช่ไหมครับ
ใช้ครับนี่กระป๋องกระป๋องหนึ่งครั้งเดียว
ก็กี่ไร่ครับที่ใช้
สิบไร่ครับ
กระป๋องหนึ่งครั้งเดียวสิบกระป๋องหนึ่งใช้ได้สิบไร่เลยเหรอ
ผมใช้โดรนฉีดสิบไร่ครับ
อ่าได้สิบไร่
ครับและอีกสองกระป๋องนั้นผมไปฉีดอยู่ อีกแปลงหนึ่ง
อ๋ออันนี้เพิ่งใช้ครั้งแรกไหมครับ
ครับ
ตอนที่ฉีดไปอ่ะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นความแตกต่างตั้งแต่เมื่อไหร่
อาทิตย์หนึ่งก็เริ่มเขียวขึ้นมา
และฉีดกี่ครั้งครับพี่
ครั้งเดียวครับ
ฉีดครั้งเดียวเหรอฉีดตอนข้าวมันได้อายุเท่าไหร่ละครับฉีดตั้ง
ครั้งเดียว ข้าวตั้งท้องอ่ะ
แล้วมันเป็นยังไงครับจากที่ผ่านมา
มันก็ดูแตกต่างกันหลายเลยครับ
แตกต่างกันมากเลยเหรอ
ครับผมหว่านปุ๋ยไปหกลูกสิบไร่หกลูก
ปกติใช้กี่ลูกครับ เมื่อ
ก็เกือบไร่ละหนึ่งลูกอ่ะ
ก็ตีสไลด์ละลูกสิบไร่ก็ประมาณสิบลูก
อ่า ครับ
อ๋อ แสดงว่ามันลดปุ๋ยลง
ครับ
ลดปุ๋ยลงก็ทุนต้นทุนไปได้เยอะนะครับ แหม แต่ได้ข่าวว่าก่อนหน้าที่จะเปิดใจใช้ช้างสยาม ลุงพยับก็ต้องใช้ความกล้า ชนิดที่ว่าใช้ความเสี่ยงเป็นเดิมพันเลยล่ะครับ
ก่อนหน้านี้ ก็คือใช้ทั่วไป
ก็ทั่วไปอ่ะ
ใช้ทั่วไปถูกไหม
ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้านี้รวงมันไม่เต็มขนาดนี้เหรอ
มันก็เป็น
มันไม่มันไม่แน่นอย่างนี้เหรอ
มันไม่แน่นอย่างนี้ครับครั้งแรกในชีวิตเลยผมเลยอ่ะผมนอนอยู่ เขาโฆษณาในโทรทัศน์
ครับ
อ่าผมก็เลยกดโทรศัพท์สั่ง
ครับลองดูเลย
ลอง
ไอ้ตอนแรกเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยคิดว่ามันจะได้ผลอย่างนี้ไหม
เหมือนว่าจะเสี่ยงดวงเลยอ่ะผมก็บอกโกงอ่าอ่า
โอ้เออเออเอาอย่างนั้นเลย
อ่าเหมือนเสี่ยงดวง
คิดว่าเสี่ยงดวงเลย
ครับ
คือเอามาใช้ตอนแรกไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเลยละบอกโกง
เออแต่พอหลังจากฉีดไปแล้วเห็นผลอย่างนี้แล้วมัน
ก็พอใจอะครับ
ตั้งแต่ทำนามาแบบเนี้ย ถือว่าดีกว่าเดิมไหม
ก็ถือว่าดีกว่าครับสวย
เห็นว่ามันน่าจะเพิ่มผลผลิตได้มากกว่าเดิมไหม
น่าน่า มากกว่าครับผมเคยได้แปดเกียนแปลงเนี้ยเอาแปดตันนะ
โอ้ สิบไร่
ครับ
และ ที่เห็นตอนนี้คิดว่าน่าจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ด้วยสายตา
ผมก็น่าจะว่าได้ไร่ละหนึ่งตันนะ
ได้ไร่ละตัน
ครับ
แล้วจากที่ดูเนี่ย มันน่าจะได้คุ้มคุ้มกับเงินลงทุนไป
อ่า ครับ
ได้ค่าแรงตัวเอง
ครับ
ถ้าอย่างนี้คิดว่าจะเอามาใช้ต่อไหมพี่
ใช้ครับเพราะผมทำไร่พริกอยู่
แล้วไร่ไร่พริกได้ใช้ไหมครับ
ไม่ได้ใช้
อ๋อยังไม่ได้ใช้แต่ว่าพอเราเห็นผลอย่างนี้ก็คิดว่าจะเอาไปใช้
ยัง ครับ ครับ
ใช้เลยครับ รับรองว่าดีแน่นอน เหมือนอย่างนาข้าวนี่แหละครับ ที่ใครผ่านไปมาเห็นก็เป็นต้องขอซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวไปปลูกที่นาของตัวเอง เพราะจะได้สวยเหมือนอย่างนาของลุงพยับยังไงล่ะครับ
ไอ้ตอนที่เราเดินมาดูผลผลิตของเราเนี่ย เรามันเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันชื่นใจเนาะ
เขาก็มาจองเขาปลูกกันไปห้าหกเดือนแล้วเนี่ย
ฮะหมายความว่าไง
ชาวนา
เออ
เขาเห็นว่ามันสวยเขาก็มาจองกันเนี่ยแบบเขาก็จะเอาไปทำพันธุ์ต่อว่าเม็ดสวยอะไรสวยอย่างเงี้ย
อ๋อหมายความว่าเขาจองข้าวเราเนี่ย
ครับเวลาเราเกี่ยวคนนั้นก็เกียนคนนี้ห้าสิบถัง
อ๋อคือเขาเอาไปทำพันธุ์
ทำพันธุ์
เพราะว่าเขาเห็นเม็ดมันสวยแต่เขาไม่เขาไม่รู้ว่าเราใช้ช้างสยามใช่ไหมเขาเห็นเม็ดมันสวยเออ
ครับ ก็รู้ก็พี่กันน้องกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
ญาติญาติกัน
โอเคก็เอาเม็ดไปปลูกต่อ
เอาไปปลูกต่อ
อ๋อพอเม็ดมันเม็ดมันสมบูรณ์
ครับ
นั่นหมายความว่าเวลาหลังจากที่พี่ใช้ช้างสยามแล้ว ข้าวมันสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
ถูกไหมเม็ดมันสมบูรณ์ขึ้น แทนที่เราจะได้กินอย่างเดียวเราเอาไปเป็นพันธุ์ข้าวต่อได้เลย
อ่าก็พี่กันน้องกันก็ขอซื้อคนละห้าสิบถังเจ็ดสิบถัง
อ๋อ แสดงว่าถ้าเม็ดมันสมบูรณ์
ครับ
ต้นข้าวต่อไปมันก็ต้องสมบูรณ์ต่อตามถูกไหม
ใช่ครับ
คิดว่ามันคุ้มค่าไหม
คุ้มค่านะครับ
ที่เห็นเห็นอย่างนี้
ครับ ครับ
เป็นการต่อยอดได้อย่างสวยงามมากๆเลยล่ะครับ กับผลงานช้างสยาม แต่ยังไงก็ต้องขอติดตามผลซะหน่อยครับ ว่ารอบนี้ลุงพยับจะขยับขึ้นกว่ารอบก่อนหรือเปล่า รอบที่แล้วได้แค่แปดตัน แต่ฟันปุ๋ยไปสิบลูก เล่นเอาจุกไปเลยล่ะครับ
ก็วันที่เขามาถ่ายทำนั้นนาเก้าไร่ผมได้ไปเก้าเกียนห้าสิบถังอะเกียนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับได้เก้าตันครึ่งแต่ผมหดปุ๋ยไปสี่ลูกผมเคยใส่สิบลูกก็คือไร่ละหนึ่งลูกเลยอะแต่อีงวดเนี้ยผมใช้ปุ๋ยไปหกลูกแล้วก็ไอ้สยามกระป๋องหนึ่งที่ผมฉีดอะจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ผมไม่รู้นะผมลองใช้กับตัวผมเองแล้วอย่างผมผมผมพูดไปเนี่ยผมผมเชื่อแล้วว่าผมใช้ผมประหยัดปุ๋ยไปสี่ลูกก็เหมือนกับว่าตีซะว่าตัวเลขกลมๆก็ประหยัดมาสี่พันพอใจดิเดี๋ยวคราวหน้าผมก็ต้องสั่งมาใช้อีกอ่ะเดี๋ยวผมจะสั่งต่อมาเอามาทำมะระจีนแล้วก็ทำพริกอยู่หลังบ้านเนี่ยครับ
รอบนี้ลดทั้งปุ๋ย ลดทั้งต้นทุน แต่ได้ผลผลิตเพิ่ม ใครอยากลองใช้ก็ได้เลยนะครับ เพราะลุงพยับใช้แล้วเชื่อแล้ว แบบนี้นี่แหละครับ เขาถึงเรียกเกษตรกรไทยฉลาดใช้จริงไหมล่ะครับ
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบ ย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็ม ใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม